สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงการเปิดร้านครบ 1 เดือนนะครับ ก็ในช่วงที่เรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายการทำงานเนาะ ก็มีการ ลงทุนขายของ หน้าแผงอย่างที่ทุกคนเห็น กันแล้วนะครับว่า แผงขายของเราจะเป็นแผง 2x2 เนาะ หน้าห้างอเวนิวซึ่งเป็นห้างที่ เก่าแก่เนาะ ตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า เป็นการขายของมือใหม่ของเรานะในการเริ่มต้น เพราะว่าคิดว่าเราจะปรับเปลี่ยน อาชีพของเราสักนิดหนึ่งในการที่จะ หลังจากที่เราทำงานออฟฟิศ <laughs> หลังจากที่เราทำงานออฟฟิศมาเป็นเวลา หลายสิบปีมาละ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นอาชีพอิสระ ในการทำงานของเราบ้างนะครับ ก็เลย เราก็มีสินค้าหลายๆตัวอยู่แล้ว เช่นพวก ผ้าไหม พวกผ้าโทเล พวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นไทยๆเนาะ แล้วก็ เลย หาที่วางจำหน่าย แล้วก็ คิดว่า ในสิ่งเนี้ยเราตัดสินใจในการที่จะ ออกมาทำธุรกิจของตัวเองเนาะ ถึงจะเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขในการทำนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เลยได้เปิดแผงขายของ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย รายได้แล้วก็ มันจะอยู่ได้ไหม แล้วก็คุ้มค่าไหมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราติดตามไปชมรายละเอียดข้างในกันเลยนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรและเราจะสู้ต่อหรือเราจะพอแค่นี้นะครับ ครับรายละเอียดข้างในนะครับในส่วนของการค้าขายเนาะครบ1เดือนพอดีนะครับในวันนี้ ก่อนอื่นต้องบอกรายได้ก่อน รายได้ มันเทียบไม่ได้นะกับการทำงานออฟฟิศกับมาค้าขาย เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นเดือนแรกนะครับเพิ่งเริ่มต้นเดือนแรกแล้วก็แต่มันเทียบกับความสุขความสนุกแล้วก็การเพลิดเพลินในการทำงานมันแตกต่างกันเพราะ2งานมันคนละแบบกันคนละ คนละอย่างกัน ถ้างั้นมันจะเทียบไม่ได้เนาะ เพราะความสุขมันจะคนละอย่างกันนะครับ ถ้างั้น รายได้สิ้นเดือนเมื่อเรา ทำบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ รายได้อยู่ที่ 9,000 กว่าบาท 9,300 กว่าบาท ยังไม่ถึงหมื่น ยังไม่ถึงหมื่น เพราะว่า 1 กรณีแรก เราเป็นร้านค้าใหม่ ร้านค้าใหม่ แล้ว ถามว่าเคยขายไม่ได้ไหม เคยครับ วันที่ 1 วันที่ 2 ที่เปิดแผง ขายไม่ได้เลย ขายไม่ได้เลย ไม่ได้สักบาทเลย แต่ถามว่าสู้ต่อไหม สู้ต่อเนาะ สู้ต่อแล้วก็ คิดบวกสร้างกำลังแรงใจตัวเอง วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา แล้วก็สู้ต่อในวันพรุ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการสร้างแรงบันดาลใจตัวเอง เพราะว่า เป็นการตัดสินใจที่เราจะ ตัดสินใจมาทำอาชีพค้าขายละ อาชีพอิสระละ เราก็ต้อง สู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่สามารถควบคุมได้กับ ลูกค้าเนาะ สินค้าจะถูกใจลูกค้าไหม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยต้องเป็นโจทย์ ทำต่อในอีกเดือนถัดไปเนาะ ในเดือนนี้เราก็ 9,300 กว่าบาท แต่ถามว่า อยู่ได้ไหม ในส่วนตัวของมันเราอยู่ได้ เราอยู่ได้ แต่คนข้างหลังเราอาจจะลำบากหน่อยเนาะ อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าอาจ จะส่งให้คนข้างหลังให้ครอบครัวเราอะ ได้ น้อยลงได้ลดลงอะไรเป็นต้นเนาะ ถ้ามันยังอยู่ ในราคานี้ ในรายได้นี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า ในความเป็นจริงเนาะ มันมีอุปสรรคหลายอย่าง เช่น 1 การใช้ภาษาของเราในการอธิบายสินค้าอาจจะไม่ดีพอหรือไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้ 1 ลูกค้าที่เขาสนใจเขามาดูเขามาอะไรเงี้ย เขาต้องการคำอธิบาย เราอธิบายไม่ได้เยอะ เราอธิบายได้แค่ข้อความจำกัด นี่ก็เป็น เหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะ ไม่ซื้อสินค้าเราได้ เพราะว่า เราไม่สามารถอธิบาย สินค้า ให้ได้มากเท่าที่ควรเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของภาษา 2 อุปสรรคตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าสินค้าเราอะเท่าที่ขายมา1เดือนนะ สินค้าเราอะ มันจะตอบโจทย์กับคนอเมริกา คนยุโรป มากกว่าคนเอเชียเนาะ เพราะว่าจากที่เก็บข้อมูลแล้วก็จากที่สังเกตการขายของของเรา สินค้าเราจะขายได้ในโซนนั้นหมดเลย ส่วนคนเอเชียเนาะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราจะเห็นกันก็คือจะมีอินเดีย มีจีนบ้าง มีเวียดนามบ้าง คนเอเชียที่เข้ามา สินค้าเราไม่ตอบโจทย์เขา ไม่ตอบโจทย์เขา แล้วก็ สินค้าเราไม่ใช่ว่าไม่ตอบโจทย์อย่างเดียวด้วย คนเอเชียจะมองว่าสินค้าเรามันค่อนข้างแพง อย่างเช่นรถกระป๋องที่เราเอามาขายเนาะเราขาย 200 230 250 ที่แรกตั้งเป็น 250 แล้วก็ลงมาเป็น 230 เพราะถึงยังไงเขาก็จะต่ออยู่ประมาณ 200 200 บาท ก็ไม่ต่ำกว่า 200 บาท เพราะว่าเราถ้าต่ำกว่า 200 บาทเราไม่ขาย อย่างเช่น คนเอเชีย อย่างคนอินเดียที่เขามาต่อรองเนี่ย เขาอยากได้ในราคา 50 บาทกับ 100 บาท ถ้า 50 บาทกับ 100 บาทเนี่ยเขาซื้อ ถ้างั้นอ่ะ มันต่ำกว่าต้นทุนของเรา ถ้าต่ำกว่าต้นทุนของเราปุ๊บเราขายไม่ได้ เราจะขาดทุน ถ้างั้นอ่ะเราไม่สามารถขายได้ ถ้างั้นก็เลยไม่ตอบโจทย์กับคนเอเชีย แล้วก็ทำให้สินค้าเรามันจะไปตอบโจทย์กับคนยุโรป ทำไมตอบโจทย์กับคนยุโรป เพราะว่า คนยุโรปหรือคนอเมริกา เวลาเขาซื้อของ handmade อ่ะ บางคนเขาตีราคาด้วยฝีมือการทำแล้วก็ ตัวที่เราได้ บางคนเขาจ่ายเต็มราคา บางคนให้ทิปด้วย เพราะว่าเป็นฝีมือที่ทำให้ช่วยโลกรีไซเคิลอะไรเอาสินค้าพวกนี้มารีไซเคิล มาประยุกต์ให้มันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ได้ ทิปตรงนี้ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับคนเอเชีย นี่คือลักษณะของคนยุโรปคนอเมริกากับคนเอเชีย แต่ณปัจจุบันนี้ คนเอเชียของเรา คนอินเดีย คนจีนเริ่มเข้ามา คนเวียดนามเริ่มเข้ามาเนาะ ก็ทำให้สินค้าเรา ขายได้น้อยลง ต้องบอกอย่างนี้เนาะ ขายได้น้อยลง เพราะว่า ไม่ตอบโจทย์ กับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นคน ยุโรปหรือว่าคนอเมริกา ซึ่งมันก็เลยทำให้ไม่ตอบโจทย์นะ นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่2 เหตุผลที่3สำหรับเรื่องของการค้าขายของเราที่เรารู้เหตุผลละ แล้วทีเนี้ย ในกลุ่ม เนี้ยเราพยายามจะหาสินค้าเช่นพวงกุญแจของที่ระลึกที่เป็นพวงกุญแจที่ราคา ไม่สูงมากเอา มาใส่เอา มาเพิ่มเติมเพื่อให้ดูสินค้ามันเยอะขึ้นเนาะเพื่อให้ตอบโจทย์ก็ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นกลุ่มของคนไทยเรา นะคนไทยเราแล้วก็ คนที่ คนเอเชียบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าตีโจทย์ได้ไม่เยอะเท่ากับคนไทย คนไทยก็จะมากลุ่มพวกพวงกุญแจ ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ตัวนี้ก็ทำให้มันเสริมรายได้เข้ามาเนาะ แล้วก็แผงเรามันก็2คูณ2มันก็ไม่กว้างมากนะ ก็เลยทำให้การสินค้า ไม่เยอะเท่าไหร่ในการวางนั่นเองนะครับ แล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งที่เราลง ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเนี่ย เราตัดสินใจแทงสวนตลาด เพราะว่า ในพื้นที่ไม่มีคนขาย เราก็เลยคิดว่าโอเคเราเอาผ้าขาวม้า มาขายเพื่อ เป็นจุดหนึ่งอาจจะตอบโจทย์หลายๆประเทศได้ เพราะหลายๆประเทศก็จะใช้ผ้าขาวม้า ซึ่งถามว่าตอบได้ไหม ก็พอได้ แต่ เป็นกลุ่มคนไทย กับกลุ่มยุโรป เพราะว่า มันจะเป็นเหมือนกับ เอาไปปูโต๊ะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของอื่นๆเอาไปตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันก็พอ ขายออกไปได้แต่ไม่ถึงกับดีซึ่งราคาก็ เราตีราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับนี่ก็คือเป็นกลุ่มตลาดตัวนี้วิเคราะห์เลยแหละเขาเรียกว่า เป็นหลักการวิเคราะห์ตลาด กับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่ง ถ้าอนาคตข้างหน้าถ้ามีคนยุโรป หรือว่าคนอเมริกาเข้ามาเยอะ สินค้าเราก็ จะตอบโจทย์แล้วก็ขายดียิ่งขึ้นเนาะ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่คนไทยเราที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วพอกลับ มาเที่ยวกลับมาประเทศไทยแล้วเขามาเห็นสิ่งที่มันมีความเป็นไทยเขาก็อยากจะซื้อกลับไปไว้เพื่อ เป็นจุดคิดถึงระลึกถึงเมืองไทยตัวนี้ก็เป็นสินค้าเราก็ตอบโจทย์ได้ ในตัวระดับหนึ่ง ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์เฉพาะตัวของเราแล้วก็สินค้าของเราแล้วก็แผงของเรา ถ้างั้น จะอยู่ต่อไหม เป็นคำถามสุดท้ายหรือจะพอแค่นี้ คำตอบก็คืออยู่ต่อแล้วก็ลงทุนต่อนะฮะแล้วก็ ในส่วนของค่าเช่า 3,750 รายได้ที่ได้ 9,300 ก็ตัดค่าเช่าออกเนาะก็ถือว่าเรามีค่าเช่า แต่ค่าใช้จ่ายของเราอาจจะลดลง เนาะค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเรานะก็ต้องลดลงเพื่อที่ให้สมดุลกับรายได้ที่เข้ามาเนาะแต่เดือนนี้ เราไม่กระทบเท่าไหร่เพราะว่าเรายังทำงานเต็มเดือนแล้วก็เงินเดือนเรายังได้กลับมาเต็มเดือนเนาะซึ่งเป็นการทำงานออฟฟิศที่เป็นเดือนสุดท้าย แล้วก็เดือนต่อไปเนาะเดือนต่อไปเป็นการปรับการทำงานซึ่งทางหัวหน้า เขาก็ยังไม่ให้เราออกเนาะ เขาก็ยังไม่ให้เราออกเขาให้เรามาทำเป็นพาร์ทไทม์อาทิตย์ละ3วันอาทิตย์ละ3วันก็ มันก็จะตอบโจทย์ กับการทำงานเสริมกันระหว่างค้าขายกับการทำงานออฟฟิศซึ่งมันก็จะลดภาระในการที่ เราอยู่ระดับ การบริหารจัดการที่อยู่ระดับแล้วมันก็จะคิดหนักคิดเยอะในการวิเคราะห์ในการช่วยเหลือในการทำงานในการให้คำปรึกษาน้องๆแล้วก็ให้การทำงานก็ เราทำงานด้านการให้คำปรึกษามันก็จะเครียดก็จะกดดันหลายๆเรื่อง แต่พอเราลดบทบาทลงมาความกดดันตรงนั้นมันก็จะลดลงก็คือเราเป็นแค่อาสาสมัครเราก็ไม่ได้รับ ผิดชอบหน้าที่อะไรที่มันสูงที่มันหนักเราก็เลยรับเป็นอาสาสมัครเพื่อที่จะลดภาวะความเครียดของตัวเองลงแล้วก็ประกอบกับการทำงานเสริมในการค้าขายมันก็จะช่วยเสริมให้เพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยให้ คิดว่ามันจะเสริมกันแล้วก็จะช่วยกันได้โดยที่เราไม่มีภาวะเครียดมากนะเพราะถ้าเรามีภาวะเครียดเราเป็นโรคของโรคพุ่มพวงเนาะ SLD ก็คือเป็นโรคพุ่มพวงก็ถ้าเรามีภาวะความเครียดมากๆอาการมันก็จะออกเนาะมีผื่นคัน มีปัญหาสุขภาพเหมือน คลิปก่อนที่เราเคยเล่าเรื่องสุขภาพเรื่องตอนที่เราป่วย เราต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ รักษามาเกือบเป็นปีกว่าเราจะหยุดยาได้เราก็ไม่อยากจะกลับไปกินยาอีกเรา ก็เลย ลดบทบาทตัวเองเพื่อให้ลดความเครียดกันลงมาแล้วก็หันมาทำส่วนอื่นที่มันจะเสริมรายได้ได้โดยการค้าขายซึ่งค้าขายเครียดไหม เราไม่เครียดนะเพราะว่าเราถือว่า เราได้ออกไป วันที่ไม่ได้ตังค์เครียดไหมไม่ได้เลยไม่เครียดจริงๆไม่เครียดเพราะว่ามันมีความสุขกับการทำงานเพราะเรานั่งอยู่ตรงนั้นเราเจอนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วการให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวถึงแม้ว่าจะคุกขะคุกขะบ้างเปิด Google เปิดTranslate บ้าง มันก็ ช่วยให้เรามีความสุขเช่นการบอกทางอยู่ตรงนั้นเราจะเป็นเหมือนคนบอกทางเลยโดยเฉพาะกลุ่มคนอินเดียเนาะกลุ่มคนประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะใช้วิธีการถามมากกว่าการใช้ Google Map เดินทาง แต่ถ้าเป็นคนจีนคนเวียดนามคนในเอเชียเราส่วนใหญ่เขาจะใช้โทรศัพท์ Google Map เดินทาง แต่คนอินเดียเกือบ 90% 99% เลยก็ว่าได้ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขาจะเป็นการถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปณจุดหมายที่เขาไป มันก็เลยเป็นการได้ไปพูดคุยได้ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวก็เลยทำให้เรามีความสุขกับการทำงานตรงนั้น ก็ลดภาวะความเครียด แล้วก็มันลดให้โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยไม่กำเริบเนาะเพราะว่ามันมีความสุขมันจะลดภาวะความกดดันในร่างกายลงนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราออกมาทำงานแล้วก็ลดบทบาทหน้าที่ของตัวเองลงนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ พยายามที่จะเก็บคลิปในการค้าขายในการทำอาชีพใหม่ของเรามาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดูกันเนาะในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากงานเก่าของเรานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็ตาม YouTube ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ ถ้างั้นฝากดูโฆษณาจนจบด้วยนะ เพื่อเป็นรายได้ให้เราในการที่ทำ YouTube นะครับ เพื่อเสริมเติมแต่งให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะช่วยเหลือกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ